ในส่วนของตัว What's New 2022 นะครับ ในส่วนของ Configuration Property นะครับ ปกติเนี่ย เวลาเราใช้พวก property หรือว่าสร้างในส่วนของ configuration นะครับ เพื่อสมมติพาชิ้นงานเนี่ยมีหลายไซส์หลายขนาดเราก็สร้าง config เพื่อปรับในส่วนของระยะต่างๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้ใน What's New 2022 ครับ ในส่วนของ configuration property ตัวนี้นะครับ คือเราสามารถนะครับระบุ property เฉพาะใน configuration นั้นๆ ได้ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัว machine เนี่ยผมอยากจะใส่แค่เฉพาะตัวนี้นะครับ เป็นนะฮะในส่วนของตัว description ทั้งหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะอยากใส่นะครับเป็นในส่วนของ actuator นะครับ handle นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีให้กดตัวนี้ แต่เราสามารถระบุเฉพาะ config นี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับ เราสามารถระบุ property เฉพาะ config นี้ว่าอ๋อสมมุติถ้าเรา switch ระหว่าง machine กับ prototype พอผม switch ปั๊บเฉพาะ machine จะมี property ตัวนี้นั่นเอง